อันนี้คือโตจริงเด้อนี่ โตจริงเด้อนี่ โตจริงเด้อนี่ โตจริงเสียงจริง รูปลักษณะใบหน้าอีหยังจริงเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีปลอม <laughs> ใจบ่ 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 คันใจเอาหน้าจริงออกมาเลย เอาใจ เอาหน้าจริงออกมาเลย <laughs> อันเห็นอยู่ในคลิปนั่นก็โตจริงเด้อนั่น บ่ได้ปลอมเด้อนั่น โตจริงเด้อนั่นน่ะ ขนาดโตจริงก็ยังหล่อส่ำนี้ บ่มีโตปลอม มาเว้าไปแล้วก็ได้ มีคนหลายคนถามว่าเล่นติ๊กต็อกแล้วได้อีหยัง เพิ่นว่า เต้นสเต็ปแบบต่างๆ นานานี่ ได้อีหยัง เพิ่นว่าเล่นติ๊กต็อกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นได้อีหยัง โอ้ย อยากเอามือจกเข้าไปในหน้ากล้องได้เด้ กระซากคอเสื้อออกมา หันบั้งหูออกมาใกล้ๆ ว่าสิบอกไว้ตรงๆ ว่า เล่นติ๊กต็อกได้อะไร เล่นติ๊กต็อก หนึ่ง ได้อีหยัง ก็ได้ถูกใจนั่นดิ ยังบ่พอใจอยู่บ่ เออเนาะ นี่ถามอะไรนี่ ถามไม่เข้าใจ ถามไม่รู้เรื่องเลยนี่ ทำไมชอบให้พูดภาษาภาคกลาง แหม ลิ้นกระดกไม่ทันเลยนี่ สอง เพื่อนๆ เขาบันทึกคลิป ชอบไว้พร้อมอีกต่างหาก ร่างไว้พร้อมอีกต่างหาก สาม เพื่อนๆ รีโพสต์พร้อม ได้ทั้งสามอย่าง สี่ เผลอๆ แชร์ให้พร้อมอีกต่างหาก พูดนะ พูดส่ำนั้นทนสิเอา ได้ทั้งยอดใจ ได้ทั้งรีโพสต์ ได้ทั้งบันทึกวิดีโอชอบ ได้สู่สิ่งสู่อย่างสู่แนว โอ้ย อันสิ่งที่สำคัญ ห้า อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ได้เห็นหมู่เห็นพวก ได้เห็นเพื่อนเห็นฝูง ได้เห็นความสุขสนุกสำราญของหมู่พวกของเพื่อนชาวไทย ชาวโลกต่างๆ ได้เห็นประวัติศาสตร์คนนั้นคนนี้ ได้เห็นความทุกข์ความยากความลำบาก ได้เห็นความสนุกสนาน ได้เห็นบ้านเมืองเฮือนเรือนเรือนซานของสู่คู่สู่คนต่างๆ นานา อยู่หม่องใด อยู่ประเทศใด ไปอยู่หม่องใด ไปโยกย้ายถิ่นฐาน ไปทำมาหาอยู่หากินอยู่หม่องใด ได้เห็นเบิดสู่สร้างสู่สิ่งสู่แนว ได้ฮู้จักกันพร้อม ตอนแต่สิเอา แหม มันถามจั่งใดนี่ มันสิคิดเอาแต่เรื่องเงินเรื่องทองซั่นบ่ เกิดมาในชีวิตนี่ คันบ่มีเงินแล้วมันสิตายซั่นบ่ ให้ถามเบิ่งนี่ เฮ้อ เบิ่งเด้อ กระซากคอเสื้อออกมาถามเบิ่งเด้อ เป็นหยังจั่ง การศึกษาการร่ำเรียนสูงมาซื่อๆ เบิ่งหน้าตานี่ ว่ามันคนฉลาดที่ไหนได้ โอ้ย <laughs> แม่ถามได้จังได๋ว่าเล่นติ๊กต็อกได้อีหยัง เล่นอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นได้อีหยัง โอ้ เฮ้ย รู้สิไปคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอีหยังบ่ ใช้ชีวิตนี่สิอยู่แต่นำเงินอย่างเดียวบ่ หือ นั่นแหละ ซุมเบิ่งคน มองคนต่างระดับ ต่างชั้น ต่างวรรณะกันย้อนโตเงินนี่ เอาแต่เงินมาวัด เอาแต่เงินมาสร้างให้เป็นบรรทัดฐาน เอ้ย อย่า ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข ใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงให้มีความสบายอกสบายใจ บ่ต้องไปสนใจใยดีอีหยัง ถ้าเฮาบ่ได้ทำผิดกฎ ถ้าเฮาบ่ได้ทำผิดจรรยาบรรณของความเป็นคน ถ้าเฮาบ่ได้ทำผิดต่อเพื่อนมนุษย์และก็ผู้อื่น เฮาบ่ได้ทำความทุกข์ให้กับผู้อื่น ทำความลำบากให้กับผู้อื่น นั่นล่ะคือสิ่งที่สำคัญของการอยู่กับปัจจุบันที่มีความสุข อย่ามาถามอีกนะว่าเล่นติ๊กต็อกแล้วได้อีหยัง ตอบไปแล้วเด้เมื่อกี้นี่ ได้ทั้งถูกใจ ได้ทั้งรีโพสต์ ได้ทั้งแชร์ ได้ทั้งเห็นหมู่เห็นพวก ได้ฮอดเพื่อนอีกต่างหาก โอ้โห ชีวิตนี่สุดยอด สุดยอด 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 สิคิดเอาแต่เงินซั่นบ่ ไปเล่นอีหยังก็สิคิดเอาแต่เงินซั่นบ่ บ่มีบรรทัดฐานในความของความเป็นคนเลยบ่ เฮ้อ ให้ถามนี่ โทรศัพท์ซื้อมาจากร้านไหนนี่ เฮ้อ ไอ้ยา ชอบให้บอก ชอบให้สอนนี่ อี เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวก็ให้ออกค่ากับแกล้ม หรือจะเป็น เดี๋ยวก็เบิดให้ <laughs> โอ้ย เว้าคือส้มเด้อ ใส่ละเมียมาละบ่ <laughs> หือ ก็ย้านแน่อยู่ละเว้ยสูเอ้ย <laughs> ทำทรงทำท่าเว้าคือซั่นเด้ละเพิ่น <laughs> แต่ใจเด้อ ฮึบฮึบ เฮ้ย สเต็ปมันมาเลยแหละ เต้นอยู่เบิดมื้อขาเป๋ <laughs> อุ้ย จำไว้นะ จำไว้นะ หัดศึกษานะ หัดศึกษาอยู่กับความเป็นจริง หัดศึกษาอยู่แบบตนเป็นที่พึ่งของตน หัดศึกษาอยู่แบบไม่มีเงิน อยู่ได้ไหม อยู่ได้ไม่ตาย เพื่อนเขาเป็นทุกข์ เพื่อนเขาลำบากยิ่งกว่าเรา นะ หัดสร้างความบันเทิง ความบันเทิงออกมาให้เพื่อนๆ ที่คนที่เขากำลังเป็นทุกข์ เพื่อนๆ เขากำลังมีความสุข เขาก็จะได้มีสุขเพิ่มๆ ขึ้นไป ตัวเองก็จะมีความสุขเพิ่มๆ ขึ้นไป หัดคิดหัดทำอะไรสิ่งที่มัน ดีๆออกมาให้สังคมเขาได้รับชม อย่าหายใจทิ่ม ฮู้บ่ เกิดมาเป็นคนนะ อย่าคิดเอาแต่ผลค่าตอบแทน หัดทำคุณงามความดีให้กับพื้นแผ่นดินของเราหน่อย ให้แผ่นดินมันสูงขึ้น อย่าเหยียบให้มันจมลง ทำให้แผ่นดินที่เราอยู่น่ะให้มีคุณค่า เข้าใจไหม เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวก็เบิดด้วยมือซ้ายนี่ มือขวาไม่กล้าเบิดหรอก มือขวากลัวเหล้าหก <laughs> แหม เวลาแสดงอะไรออกไปนะให้ดู ให้กดถูกใจ ให้กดรีโพสต์ ให้กดแชร์ กดอะไรก็กดไป ใครอยากเอาไปลงสตอสแตอะไรก็เอาไป นั่นคือการสร้างความสุขแบบไม่มีขอบเขตให้เพื่อนๆ ให้คนที่เขาไม่มีที่จะไป หรือว่าบางคนเนี่ยต้องอุดเอ้าอยู่แต่ในห้อง อุดเอ้าอยู่แต่กับการทำงานวันๆ ไม่ได้ไปไหน แม้แต่เวลาจะกินข้าว แม้เวลาจะอยู่กับครอบครัวยังไม่มี เขาก็ได้จากคนที่สร้างความสุขนี่แหละ มีรอยยิ้ม ได้สู้กับวันใหม่ ได้สู้กับชั่วโมงวินาทีต่อไป นั่นแหละคือสิ่งที่เราสมควรทำ สิ่งไหนที่เราทำได้ให้กับบ้านเมืองของเรา ให้กับแผ่นดินของเรา เราก็ทำไป เราอย่ามาตีหน้าว่าตัวเองเก่ง อย่ามาตีหน้าว่าตัวเองมีเงินมีทอง แม่ เดี๋ยวก็ยายลีน่าจังนี่ เดี๋ยวก็จังเลย <laughs> ออกมาเนี่ยแม่ ตีหน้าผีมาเลยนะ <laughs> ไม่เข้าท่าเลยความคิดเนี่ย เคยศึกษามั่งหรือเปล่า ชีวิตของความเป็นอยู่ของคนที่เขาลำบากอ่ะ ไม่สักแต่จะพูด สักแต่จะคุย ไม่ อะไรก็รู้ไม่หมด ร่ำเรียนมาสูงเฉยๆ แม่ เราก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยเฮ้ย <laughs> อย่างน้อยก็สูงกว่าต้นมะขามต้น <laughs> สะเดาหน่อยนึงหรือว่า ไม่อยากจะพูดภาษาภาคกลางเท่าไหร่นะนี่ <laughs> เนี่ย มันเจ็บกกลิ้นไปสักหน่อยเนาะ พูดไปพูดมามันก็เพลิน <laughs> เดี๋ยวก็ออกสเต็ปในดอก เห็นว่า เนี่ย ออกกำลังกายชีวิตของเรามันจะมีความสุข มีความเพลิดเพลินเนี่ย เต้นหมาย่องเนี่ย อย่างเงี้ย ทำเป็นเปล่าเนี่ย เต้นแล้วก็ดีด อย่างเงี้ย หัดทำมั่ง กวาดออกไปมั่งความทุกข์อะ กวาดออกไปมั่งความรู้สึกนี่ของความโลภอะ ทำอะไรทำอะไรก็จะเอาแต่เงิน เอาแต่เงิน อุตสมอุตสาห์ ติ๊กต็อกเขาสร้างแบบฟอร์มมาให้เราเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินแล้ว รู้เล่นหรือเปล่า ไม่ใช่ไปนั่งอยู่แต่ในอุ่มไม้นั่นบ่ ไม่ใช่ไปนั่งแต่อุ่มมุมแกห้องนั่นบ่ นี่เห็นไหมนี่ บอกว่าอย่าให้พูดไทย พูดไทย มันพูดแล้วมันแข็ง <laughs> เอ๊ะ